อยู่กับบ้านดูทีวี เห็นจะดีกว่า หรืออีก ในหนึ่ง การที่ออกไป5 6 7ได้ใช้จ่ายเงินไปมากพอสมควรในการพักผ่อน ก็หยุดนิ่งๆซะก่อน ยิ่ง58 Finance ผ่านไปเพียง2บริษัท ก็ยิ่งทำให้ต้อง รู้สึกว่า รัดเข็มขัดทั้งที่รัดอยู่แล้ว ยังไงยังไงเนี่ยนะครับ ผู้ที่อยู่ นอกกรุงเทพ แล้วก็เป็นคนที่ ทำมาหากิน ไม่ได้ไปคิดอ่าน เล่นหุ้น หรือฝากเงินเอาดอกเบี้ยแพงๆมีชีวิตอยู่ ตามอัตภาพ ก็จะไม่ได้รับ ผลกระทบ ในคราวนี้ ส่วนผู้ที่ตกงานนั้น ก็เป็นที่น่าเห็นใจ เพราะว่า ในช่วงที่เศรษฐกิจเฟื่องฟู ต่างก็ได้รับผลดี มากันทั่วหน้าแล้ว ในตอนนั้น ถ้ารู้จัก เก็บหอมรอมริบเอาไว้ ไม่ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย ก็คงจะพอมีเงินเก็บสำรองอยู่ ตามที่ เราได้ยินกัน ผู้ที่ทำงานไฟแนนซ์หรือตามทรัสต์ต่างๆในยุคที่เฟื่องฟู บางแห่ง จะได้รับ โบนัส ปีหนึ่ง7 เดือนถึง10 เดือนก็มี เรียกว่า ได้รับเงินเดือนเอาตีซะอย่างต่ำที่สุด เดือนละหมื่น ได้โบนัสอีกราวๆ 70,000 อย่างนี้ ก็เป็นเวลาประมาณตั้ง 3-4 ปีหรือถึง5 ปี แต่นั่นแหละครับ ทุกๆคน ที่ทำงานเมื่อได้เงินเป็นกอบเป็นกำมา ก็จะเอาไปซื้อรถ ไปผ่อนบ้าน นี่แหละเป็นภาระหนัก เป็นลูกโซ่ที่ติดต่อกัน ไม่มีที่สิ้นสุด เรื่องนี้นะฮะก็เป็นสิ่งที่ต้องสังวรเอาไว้ ถ้าเมื่อน้ำขึ้น ให้รีบตัก เก็บกักเอาไว้ในภาชนะ อย่าให้มันรั่วไหล ก็จะมีน้ำ ดื่มไปโดยตลอด ผู้ที่เป็น นัก ร้อง ซึ่งมีออกเทปมาขายเป็นจำนวนแสนจำนวนล้านนั้น ได้มาแล้ว อย่าฟุ้งเฟ้อ เพราะว่า คลื่นลูกใหม่นั้น จะซัด คลื่นลูกเก่า ให้ หายไป แล้วเดี๋ยวนี้ คลื่นมันซัดถี่ซะด้วยนะครับ ไม่เชื่อท่านดูก็แล้วกัน นักร้อง ที่โด่งดังขึ้นมาด้วยเพลง หนึ่งเพลงสองเพลง ดังขนาดที่เรียกว่าขึ้นหน้าหนึ่ง พอต่อมาไม่เท่าไหร่หรอกครับ ไม่กี่เดือน ก็จะมีคลื่นลูกใหม่ซัดเข้ามา เราก็เห็นกันอยู่ เมื่อสมัยมนต์สิทธิ์คำสร้อยเฟื่อง ไหลนี่อย่าให้ใครมาจับอะไรเนี่ยนะครับ ทุกๆคนร้องได้หมดครับ พอต่อมา เพลงต่อไป ไม่ดังเท่าที่ควร ชื่อเสียงของมนต์สิทธิ์ก็ค่อยๆหายไป คลื่นลูกใหม่ก็มา เป็นเพลงที่ฟังกันติดหูร้องกันได้ อย่างเช่น ทุกวันนี้ที่กำลังมาแรงก็คือเลิกแล้วค่ะ ทุกคนก็เอาไป แปลงเนื้อร้อง อย่างโน้นละค่ะอย่างนี้ละค่ะ ร้องกันสนุกสนาน แต่สิ่งนี้นะครับไม่ใช่สิ่งที่ยั่งยืน เพราะจะต้องมี เพลงอะไรที่จับหูคนฟังตามเข้ามาอีก <coughs> เมื่อเป็นตอนนั้น ความโด่งดังก็จะค่อยๆซาลงซาลง เงินทองที่ได้มาในตอนนี้ อย่าใช้จ่ายให้มันฟุ่มเฟือย เก็บเอาไว้อีตอนที่เราไม่ดังบ้างครับ ชีวิตศิลปินเป็นอย่างนี้ครับ ผมเห็นมาแล้ว ประจวบกับ ได้ยินข่าวถึงเรื่องความยากลำบากของคนที่ตกงาน ตามข่าวที่ว่าเป็นจำนวนหมื่น ก็เห็นใจครับ แล้วก็สงสารด้วย พระท่านถึงได้สอนว่า อย่าตั้งตนอยู่ในความประมาท ทุกอย่างเลย ความไม่ประมาทในเรื่องเงินทองที่หามาได้นั้น เป็นสิ่งที่ จะต้องยึดถือไว้ เพราะว่า เงินที่ไหลมาเทมาบางที จะหยุดไหล เมื่อหยุดไหลแล้วนี่จะมีผลกระทบกับชีวิตของตัวเองเป็นอย่างมาก ย้อนไปพูดถึง เพลง ผมมี เพื่อนอยู่คน คือเบนจามินตุ้มทองโชคชนะ เจ้าของเพลง สวยก็จริงนะสาว ขาวก็จริงนะน้องแม้นมีทองจะให้เจ้าแต่ง ครั้นเมื่อถึงยามแลงจะพาน้องแต่งตัวเดิน นี่อันนี้นะฮะ ฮิตเหลือเกิน แต่สมัยที่เพลงฮิตในตอนนั้นยังไม่มีเทปยังไม่มีอะไร มีแต่แผ่นเสียง เป็นแผ่นเสียงอย่างเก่งก็ลองเพลง แล้วก็เพลงลูกทุ่งอย่างนี้ ยังไม่ได้แพร่หลาย ก็ เป็นเพลงที่ ทำเงินทำทองให้ แก่ตุ้มทองไม่เท่าไหร่ แล้วตุ้มทองนะเขาเป็นศิลปินจริงๆ ในชีวิตบั้นปลายก็ต้องไปอยู่ที่ บ้านคนชรา ที่อยุธยา แล้วก็ได้ข่าวว่า ตุ้มทองหรือเบนจามินนั้น ก็เสียชีวิตไปแล้ว นี่คือความไม่แน่นอน ในวงการ บันเทิงครับ เพราะฉะนั้นอย่าตั้งตน ในความประมาท ก็จะทำให้ ตัวของเรานั้น มีความสุขตามอัตภาพไปตลอดชีวิต ผู้ที่ไม่ประมาทอีก ท่านหนึ่ง ต้องใช้คำว่าท่าน เพราะว่า เป็นศิลปินที่ดังมากนิสัยดี คือ พระเบิร์ด ธงชัยแม็กอินไต ในวันบวชนั้น พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าหญิงสุทธสิริโสภา ที่เบิร์ด พระเบิร์ดไป ลาบวช เสด็จมาร่วมในพิธีบวชด้วยนะครับ นับว่า เป็นสิริมงคล แก่พระใหม่เป็นอย่างยิ่ง พระเบิร์ดนี้ อีก ท่านหนึ่ง เป็นผู้ซึ่ง ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ส่วนการที่จะไป จำวัดอยู่ที่ เชียงใหม่ กับท่านอาจารย์เปลี่ยนนั่น เป็นความคิดที่ดี ไม่ทราบว่าใครเป็นผู้แนะนำ เพราะว่าวัดของท่านอาจารย์เปลี่ยนเนี่ยนะครับ เป็นวัดป่า ที่เคร่ง สังเกตได้ว่าที่วัดนั้น จะไม่มีคนพลุกพล่าน ถึงแม้ว่าจะเป็น ดาราดัง เมื่อเข้าไปอยู่ ในร่มเงาของ พระพุทธศาสนาแล้ว ก็เหมือนพระธรรมดา แม้กระทั่งท้าวพระยามหากษัตริย์ เมื่อเข้าไปอยู่ใน วัดแล้ว ก็มีสภาพ เช่นเดียวกัน จะต้องเคารพนบนอบต่อพระอาวุโส มีเรื่องเล่ากันในสมัยโบราณ ว่า พระซึ่งเป็นพระราชโอรส ของ พระเจ้าแผ่นดิน เมื่อบวชแล้ว พระเจ้าแผ่นดิน ก็ต้อง ถวายความเคารพ คือพูดตามภาษาชาวบ้านก็คือ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินไหว้ กราบ เมื่อตัวเอง ซึ่งเป็น เจ้านายชั้นลูกชั้นน้อง พระเจ้าแผ่นดิน ซึ่งสูงสักกว่า มาเคารพนบไหว้นั้น รู้สึกว่า กลับออกไป เป็นคฤหัสถ์ธรรมดา ลำบากซะแล้วครับ ไม่งั้นก็จะเสีย พระราชหฤทัย ที่อุตส่าห์ เคารพนบไหว้ เมื่อสึกออกไปก็จะเป็นเจ้านาย ธรรมดาพระองค์หนึ่ง ไม่อยู่ในที่สักการะอย่างเช่นที่เคย ได้รับมา ก็เลยไม่สึกเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นธงชัยของพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ที่ทำให้คนธรรมดานี้ กลายเป็น ผู้ทรงศีล ซึ่งมีคนเคารพนบไหว้ อย่างพระ เบิร์ด พระธงชัยนี่ก็เช่นเดียวกัน เดือนหนึ่งนั้น ผมว่ายังไม่ซึมซับอะไรเข้าไปได้มากมาย เท่าไหร่ เพียงแต่ ได้ทดแทน พระคุณแม่ให้ชื่นใจ ซึ่งทุกๆคนที่บวชนั้น ก็มีความตั้งใจอย่างนี้ และก็พ่อแม่ญาติพี่น้อง ก็จะได้รับ ผล ที่ชื่นใจอย่างนี้ ซาบซึ้งอย่างนี้ เป็นธรรมดาไม่ได้ตื่นเต้นอะไรหรอกครับ ไม่ใช่ความกตัญญูอย่างสูงสุดอะไรหรอก เป็นสิ่งที่ลูกผู้ชายจะต้องบวช ที่ผมพูดมานี้ ก็เป็นเพราะว่า ลูกผมได้บวช2 คน คนหนึ่งที่เป็นทหารไม่มีโอกาสได้บวชเลย และคงเชื่อว่าเขาคงจะโลดแล่นในชีวิตนี้ รับราชการทหารไป โดยหาเวลาบวชไม่ได้ ยิ่งอายุมากเข้าตำแหน่งหน้าที่สูงเข้าภารกิจก็ยังย่อมมีมาก ส่วนคนที่ กลับมาจากเมืองนอก แล้วมาบวชนั้น เขาคิดของเขาเอง แล้วเราก็เอา ไปบวชที่นู่น ที่วัดอนาลโย ท่านอาจารย์ไพบูลย์ ที่พะเยา ซึ่งเป็นวัดป่าเช่นเดียวกัน ฉันมื้อเดียว แล้วก็ ออกบิณฑบาต เท้าเปล่า การบิณฑบาตเท้าเปล่าเนี่ย พระ ธรรมยุต จะต้องเป็นแบบนี้นะครับ หรือพระ มหานิกาย ก็จำเป็นอย่างเดียวเมื่อออกไป จะไปสวมรองเท้าแตะ ออกบิณฑบาตนั้น มองดู แล้วก็ยังไงก็ไม่ทราบเพราะฉะนั้นการสวมรองเท้าแตะก็ต้องอยู่ใน บ้านเท่านั้น อยู่ในวัดเท่านั้น ถ้าออกไปก็ต้อง ถ้าออกไปนะครับ เช่นว่าไปบิณฑบาตในส่วนใหญ่ก็ ต้องไปเท้าเปล่า คนที่เคยสวม รองเท้าถุงเท้ามา ตั้งเป็นเวลาตั้ง40 ปี พอเวลามา เดินเท้าเปล่าเนี่ย ความลำบากเป็นยังไงนั้น ต้องไปถามดู อย่างลูกชายของผมนั้น ก็แทบแย่เหมือนกัน คือลำบากยิ่งกว่าผม เพราะผมบวชเมื่อครบปีบวชพออายุ21ผมก็บวชแล้ว ก็ใส่รองเท้าถุงเท้ามาว่ากันตามจริงตั้งแต่เกิดก็ได้เอานะ ให้มา20 ปี เท้าก็ยังไม่บางมากแต่คนที่ ใส่รองเท้าถุงเท้ามาตั้ง40 ปีอย่างนี้นะครับ เท้าจะบางถึงยังไง ในกรณีเช่นนี้ พระเบิร์ดก็เช่นเดียวกัน นี่แหละครับ ผู้ที่เข้าไป บวชเนี่ย จะต้องอยู่ในกรอบอยู่ในวัตรปฏิบัติศีล227พระเบิร์ดก็เช่นเดียวกัน แล้วยิ่งไปอยู่ อย่างวัด ป่า ของท่านอาจารย์เปลี่ยนเนี่ยนะครับ จะต้องปฏิบัติตามกฎทุกอย่าง ความสะดวกสบายทั้งหมด จะหมดไป วัดที่ มีกฎระเบียบเคร่งครัดนี่ เป็นวัดป่าไม่ว่าจะอยู่ทางด้านไหน ทางด้านภาคใต้นั้นก็คือที่สวนโมก กติเล็กนิดเดียว แต่ทาง วัดป่าของท่านอาจารย์เปลี่ยนทางเหนือนี่นะครับทางเชียงใหม่นี่ กติที่ จะไปจำวัดอยู่นั้น ก็เป็นกติที่พระผู้ใหญ่ ท่านได้เข้ามา ปฏิบัติธรรม ก็เรียกว่ามีเนื้อที่ใหญ่โต ผมก็ได้ อ่านหนังสือพิมพ์เห็นข่าวว่า ท่านอาจารย์เปลี่ยนท่านสั่งว่า อย่าไปกั้นห้อง ที่จะอ้างว่า เป็นห้องรับแขก ท่านก็บอกว่า พระถ้าจะรับแขกเนี่ย จะต้องให้คนมองเห็น จะไปอยู่ในที่ลับกับแขก2 ต่อ 2หรืออะไรก็ตาม ไม่ได้ครับ สมัยก่อนเนี่ยทางภาคใต้นี่ถึงขนาดที่เรียกว่า ถ้าพระมีข้อครหา เกี่ยวกับเรื่อง อิสตรี ชาวบ้านจะไม่ใส่บาตรครับ นั่นเป็นสมัยเมื่อสมัยผมบวชนะ49 ปีมาแล้ว 50 ปี เกือบจะ50 ปี ที่ผมบวชมา ตอนนั้นเคร่งมากครับทางภาคใต้นี่ โอ้โหชาวบ้านดูแลความประพฤติของพระมาอย่างเต็มที่ ในระยะหลังก็คลายลงไป จนเกิดเรื่องเกิดราว เพราะฉะนั้นพระเบิร์ตมีเวลาน้อย ในร่มเงาของพระพุทธศาสนา ผมว่าอย่าไปกวนท่านเลย ขอให้ท่าน ได้ บำเพ็ญ ศีล ภาวนา แล้วก็จะเป็นกุศล แก่ตัวพระเอง ตลอดไปจนกระทั่งถึง ครอบครัว ในวันที่ 11 ได้ข่าวว่าท่านจะขึ้นไป บรรดาแฟนๆ ก็อย่าตามไปกวนนะครับปล่อยให้ท่านเข้าไปสงบซะก่อน เมื่อสึกแล้วจะ รับกันยังไง นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ตอนนี้ผมว่าอย่ากวนพระ ที่กำลังตั้งใจ ที่จะบำเพ็ญศีลภาวนา ปล่อยท่านให้อยู่อย่างสงบนะครับแล้วก็จะเป็นบุญกุศล ถึงตัวเราด้วยครับ